รีวิวคีมย้ำหางปลาคอร์ดเอ็น HS 8-6-4 ขนาดตัวคีมกว้าง 5.08 เซนติเมตร ยาว 17 เซนติเมตร เหมาะกับการย้ำปลายสายไฟเส้นเล็กๆให้เป็นสี่เหลี่ยม หรือใช้ย้ำตัวหางปลากับสายไฟเพื่อการต่อสาย เหมาะสำหรับขั้วต่อชนวนไนลอน เพิ่มความสะดวกสบายในการต่อสาย คีมย้ำตัวนี้ใช้กับหางปลาคอร์ดเอ็นและสายไฟขนาด 0.25 มิลลิเมตรถึง 6.0 มิลลิเมตร มาดูลักษณะตัวคีมกันนะคะ ตัวคีมด้านบนทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้นาน ออกแบบตกแต่งวงล้อ ช่วยเพิ่มความแม่นยำ มีตัวกลไกการยึด ยึดกับแรงยึดที่ปรับได้ ช่วยให้สามารถปรับได้อย่างแม่นยำ ทำให้กำลังจีบมากขึ้นในแต่ละบีบ ประหยัดแรง ปล่อยโดยอัตโนมัติเมื่อบีบสุด ที่จับ TPR กันลื่น ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เราได้ใช้งานได้ง่าย แข็งแรง ทนทาน ตัวด้ามจะเป็นสีส้ม ลักษณะคีมย้ำ เวลาย้ำ หางปลาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการย้ำนะคะ ว่าลักษณะหางปลาเวลาย้ำแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน การที่เรามีตัวกลไกการยึดนะคะ จะทำให้กำลังจีบมากขึ้นในแต่ละบีบทำให้เราประหยัดแรง พอย้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ การย้ำสายไฟนะคะ ที่เหมาะสมถือว่าสำคัญ โดยการใช้คีมย้ำทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสายไฟกับหางปลาแน่นนะคะ เพื่อการต่อสายกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ ใช้งานสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย